ครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้เครื่องตัดหญ้าครับ Makita Makita ครับตัวนี้ สวยใสเลยครับหัวเกียร์ใหม่เลยครับ พร้อมใช้งานตัวนี้ Makita เอ็ม อี สองห้าศูนย์ศูนย์ ยู ครับ พร้อมใช้เลยครับสวยใสเลยครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะมาลอง test เครื่องดูครับ ลองสตาร์ทดูฮะ นะฮะ สตาร์ทติดง่ายเลยครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับตัวนี้ผสม auto lube เครื่อง หนึ่งจุดแปด แรงครับ ปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องนะ ปิดเลย อ่า ตัวนี้โช้ค โช้คมันนะครับจะติดกับ นะฮะ เวลาเครื่องเย็น เหมือนเครื่องทั่วไปครับถังล่างย้ำย้ำน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับอลองสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง กดสวิตช์สตาร์ทเลยครับติดง่ายครับติดเบาเลยฮะ นะฮะ สนใจติดต่อได้เลยครับตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ตอนนี้ในราคา สามพันแปดร้อย ครับ ค่าจัดส่งต่างหากนะฮะ นะฮะ เดินเบานิ่งๆเลยครับ เดี๋ยวจะให้เด็กลองสะพายครับน้ำหนักเบาครับตัวนี้ นะฮะ ลองสะพายดูฮะ เบาเลยครับเบาไหม เนี่ยน้ำหนักเบาครับฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ